สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ ICE Channel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวขนม ฮานะโมจินะคะ ซึ่งเป็นอะไรเอ่ย ก็เป็นขนมโมจินั่นเองนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นขนมโมจิ เขาเขียนว่าฮานะโมจินะคะ ทาโคซิมิฮานะฮานะโมจิไข่ไม้ไผ่
เฮ้ย
ไส้ถั่วไข่เค็มนะคะนี่ แล้วก็มีอีกกล่องนึงนะคะ อีกกล่องหนึ่งเป็น
ปีรันเย่
ไส้มะพร้าวอ่อนไข่เค็มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมากินทั้งสอง อันกันเลยเนาะ เรากินอันนี้กันก่อนนะคะเป็นไส้ มะพร้าวอ่อนไข่เค็มนะคะ
เฮ้ยปีรันเย่
โอ้ยรู้สึกว่ามันนุ่มมาก นี่นะคะ มีสีแดงด้วยนี่ เรามากัดกันเลยนะคะ อร่อยดีค่ะ ก็ กล่องนี้เลย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ คือแบบป้าซื้อมา จาก อ๋อ ป้าซื้อมาจากเชียงใหม่นะ อร่อยมาก เดี๋ยวมากินอันนี้ดีกว่า เป็นรสฮานะโมจิ เหมือนชาโคเลยค่ะ เหมือนชาโคเลย ไม่บรรจุไว้5 ลูก แต่ว่า มะพร้าวอ่อนไข่เค็มนะบรรจุไว้8 ลูกแล้วอันนี้แค่5 ลูก เฮ้ยแป้งนิ่มมาก นี่ก็จะเป็นแป้ง เหมือนซาลาเปาเลยเดี๋ยวๆ คือแบบน่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ มาซากุชิบีบดิ ไม่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่น่ากินมาก อันนี้ก็แบบเป็นรอยเหมือนกับ เป็นรอยเหมือนซาลาเปาอะค่ะ เป็นรสชาโคไหม ไส้ถั่วไข่เค็มเรามาฉีกดีกว่า ยืดมาก นี่ โอ้โห ก็ออกถั่วถั่วไข่เค็มนิดๆนะคะ อร่อย อันนี้ก็มีรสมะพร้าวนะคะ แป้งมันก็เป็นรสมะพร้าวส่วน ข้างในมันเป็น ไข่เค็มนะคะ นะคะ น้ำโอวัลติน ให้ติดฟัน ทุกคนเคยกินแบบเป็นขนมญี่ปุ่นไหมคะ ขนมญี่ปุ่นที่เขาให้ทำเองอะค่ะ แล้วมันเป็นแบบพวกทำแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไส้ของมันนี่เหมือนมาก เดี๋ยวจะปั้นให้ดู เนี่ยค่ะ เหมือนกับแป้งโดอ่ะ เห็นใช่ไหม เหมือนกับแป้งโดเลยนะคะ ยืดได้อย่างนี้ กลิ่นก็ถั่วถั่วไข่เค็มนะ ปั้นได้เดี๋ยวปั้นให้ดู แต่มันจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ เห็นไหม อันนี้ขอไม่กินนะคะ เพราะว่า ถ้ากินเข้าไปเค็มแน่นอน โอเคค่ะ ก็ สำหรับวันนี้เราก็อ๋อยังเดี๋ยวนะคะ ขอ อันนี้คือไม่ได้ด่านะคะ แต่แค่อยากรู้ คือ ช่องอะไรนะ ช่องเวียเดียอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ ที่มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปอะค่ะ ที่รีวิวเลยนะ ที่เป็นแอปสโนนะคะ คือแบบ ก็คือเขาเขียนว่า ออยไม้เอกปอ คืออ่านว่าอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็ซึ่งไม่รู้ด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะกับ ICE Channel และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ เวียเดียอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ถ้าดูอยู่นะคะ ก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า อยไม้เอกปอแปลว่าอะไร บ๊ายบาย ไม่ได้ด่านะคะ แค่อยากรู้ คืออยากรู้อะคอมเมนต์มาอะไรยังไง แค่นั้นนะคะ